สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวญาณิศา กองไธสง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโมลและสูตรเคมีค่ะ เสนอคุณครูอรัญญาหมอกชัยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาคำนวณโมลและสูตรเคมีกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปคำนวณ เรามาทำความรู้จักกับสูตรก่อนค่ะ สูตรที่เราจะใช้นะคะก็คือ โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม เท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะมาทำความรู้จักแต่ละตัวแปรกันค่ะ ตัวแปรที่หนึ่งนะคะก็คือ G ค่ะ G ในที่นี้คือกรัมค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู นะคะก็คือมวลโมเลกุลค่ะ มวลโมเลกุลนะคะหาได้จากในตารางธาตุค่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำนะคะ สูตรเคมีของน้ำก็คือ เอช ทู โอ ค่ะ เอช ทู โอ มีมวลโมเลกุลเท่ากับ สิบแปด นะคะ ซึ่งหาได้จาก เอช สอง ก็คือ หนึ่ง คูณ สอง สอง มาจากเลขที่ห้อย H นะคะ บวกกับ O O ของเรามีค่าเท่ากับ สิบหก ค่ะ กลายเป็น สิบหก บวก สอง เป็น สิบแปด ค่ะ ตัวแปรต่อมานะคะ N ค่ะ N ของเราคือจำนวนอนุภาคค่ะ ต่อมานะคะก็คือ V ค่ะ V ของเราคือปริมาตรนะคะ โอเคค่ะ ในเมื่อทำความรู้จักกับสูตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะพาทำโจทย์กันค่ะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มที่ข้อหนึ่งค่ะ โจทย์ถามว่า แก๊สออกซิเจน แปด กรัม คิดเป็นกี่โมล ในโจทย์นะคะให้ G มาค่ะ ก็คือ แปด ค่ะ ต้องการหาโมล จากนั้นเราก็แทนสูตรค่ะ เป็นโมลเท่ากับ G ส่วน M ค่ะ แล้วเราก็แทนค่าลงไปค่ะ G ของเราคือ แปด ค่ะ M ของเรานะคะ M ของเราคือมวลโมเลกุลค่ะ ในที่นี้ก็คือมวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนค่ะ ก่อนที่เราจะหามวลโมเลกุลนะคะ เราต้องหาสูตรเคมีของแก๊สออกซิเจนก่อนค่ะ สูตรเคมีของแก๊สออกซิเจนนะคะก็คือ โอ ทู ค่ะ ก็จะได้เป็น สิบหก คูณ สอง นะคะ เป็น สามสิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้น มวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนจะเท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ แล้วเราก็เอาไปแทนในตัวแปร m ค่ะ กลายเป็น แปด ส่วน สามสิบสอง ค่ะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ฮีเลียม หนึ่ง กรัม มีจำนวนอนุภาคเท่าใด โจทย์นะคะให้ G มาค่ะ ก็คือ หนึ่ง กรัม ต้องการหา N ค่ะ จากนั้นเราก็แทนสูตรเลยค่ะ กลายเป็น G ส่วน M เท่ากับ N ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ค่ะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนข้างนะคะ กลายเป็น N เท่ากับ G ของเราก็คือ หนึ่ง ค่ะ ส่วนโมเลกุล ส่วนมวลโมเลกุลของฮีเลียมนะคะ เอช อี ค่ะ ในตารางธาตุมวลโมเลกุลของฮีเลียมนะคะ เท่ากับ สอง ค่ะ คูณอยู่กับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ค่ะ จะได้เป็น N เท่ากับ สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่า น้ำ ศูนย์จุดห้า โมล มีกี่โมเลกุลนะคะ ในโจทย์เขาให้โมลมาแล้วค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ต้องการหา N ค่ะ ในข้อนี้นะคะ สูตรของเราจะใช้เหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะเป็น N เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ค่ะ N ก็จะได้เป็น สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะ เขาไม่ได้คูณเข้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณโมลและสูตรเคมีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ